ของที่นี่ช่างไหมอ่าพี่เล็กจะชั่งปลาสากให้ดูครับ
มีมีมี
ให้ดูว่าตัวนี้ตกได้เท่าไหร่
ไม่แค่ไม่แค่เอาตาช่างให้หน่อยสิไม่แค่
ขอ
อืม
อาจจะต้องรบกวน เพราะเราอยากจะรู้ว่าปลาที่เราตกมาได้นี่คือเท่าไหร่นะพี่เล็กจะชั่งให้ดูเลยว่า
ดูซิว่ากี่โล
ผมว่าน่าจะสามโลนะ
อ่ะ
โอ้สองโลกว่าสองโลครึ่งสองโลเจ็ด
โหก็เฉียดเฉียดสามโล
อืมสามโลสองโลเจ็ด
เกล็ดออกไปแล้วสามขีดก็พอดีสามโล
ครับ
เนาะ
ได้ ตัวตัวนี้ของครับ ส่วนดูพี่เล็กแล่ปลาสากผมไม่เคยเห็นของการแล่ปลาสากก็เลยต้องมาดูพี่เล็กแล่ครับว่าพี่เล็กแล่ยังไง
แรกอันนี้ขอดเกล็ดเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาเครื่องในออกทีหลัง
อืม อืม
นี่เราก็แล่ เนื้อไว้
เนื้ออร่อยพี่
เนื้ออร่อยค่ะ
เหมาะแก่การทำเมนูคือต้มยำใช่ไหมครับ
ต้มยำทอดก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าซาซิมิคงไม่ไม่ไม่
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะเพราะว่า มันจะกลิ่นกลิ่นค่อนข้างแรงนิดหน่อยปลาสากนะคะ
อ่าใช่เมื่อกี้ผมจับมากินยังติดจมูกติดมือเลย
อืม แต่ถ้าเป็นปลาอินทรีปลาอะไรพวกนี้ซาซิมิโอเคเลย
โอ้ยจะบอกมีไข่โอ้มีไข่ด้วย
โอ้มีไข่ด้วย
ใช่ปะ ใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่
มีไข่ด้วย ไข่ด้วย อ๋อ มีไข่ด้วย
นี่ได้มาแล้วครับชิ้นเนื้อ นี่เห็นไหมคะ
เล็กโชว์เลยพี่เล็กโชว์หน่อย
นะคะ
โอ้นี่ครับพี่เล็กแร่มาเป็นบ้านเลยอ่ะ เป็นแผ่นเลย
นี่นะ แล้วทีนี้อันนี้เครื่องใน
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไข่ไหม
ไข่ค่ะอันนี้ไข่ค่ะ
อ๋อไข่พี่ ผมก็กินได้ปกตินะพี่นะโอ้โหถ้าทางน่าจะอร่อย
แต่ตรงนี้มันเป็นดีมันนะคะเนี่ย
ต้องต้องออก
อยากให้มันแตกมันแตกแล้วมันก็จะขม
แต่คนได้ กินได้พี่ไม่ขมมากหรอก
เดี๋ยวล้างก่อน
ครับ ไม่รู้เนื้อเนื้อมันเลย ยาว มีคนจากที่มารีสอร์ทร้านแหละ
เอาอันนี้ออกไปชิ้นส่วนต่อไปสอง
เห็นมาก
แม่กลับไปฝากแม่ที่บ้านเลยเพราะว่ามันได้นะ
โอ้ไม่เป็นไรพี่เอาเลยพี่
นี่ ไหนได้มาแล้วหนึ่งชิ้นเนื้อล้วนๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม
มันกับเนื้องูเลย ถ้าจะปิดไต เป็นเนื้อปลาสาก
โอเคแล้วอันนี้เดี๋ยวจะต้มยำหมดเลยนะคะเนี่ยทั้ง
อืม
ก้างทั้งอะไรนี่นะเดี๋ยวต้มยำ
ได้ได้เอาเลยพี่ เอาสูตรพี่เลยอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ตัดทิ้ง
อ๋อ
เริ่มนะ
ไม่พี่อยู่ไหนแล้ว อ๋อ อ๋อ
เตรียมหม้อต้มยำไว้เรียบร้อยแล้วนี่แค่ปรุงรสย่างใส่ เครื่องเทศใส่อะไรด้วยใช่ป่ะ เลอะนะ
ไม่พี่อยู่ไกลอยู่โอ้โหปากแข็งมากเลย โอ้โห ปากแสบๆเลย มีร้านได้เบอร์อะไรครับ ไม่มีใครเห็นร้านได้ มันแข็งมากเลยพี่
นี่เวลาตกนี่ตกยังไงใช้เบ็ดอะไรตก
เบ็ดใหญ่ในเบ็ดตกปลาพี่
เปลือกมันไม่เอาเนาะเอาทิ้งไปเลย เดี๋ยวเย็นนี้กินปลาสากอีก เพราะตอนกลางวัน กินแกงส้มไปละ
โอ้พี่ไปนู้นไม่เหลือเลยแย่งกันกินเลย
ไม่เหลือ
แย่งกันกินเลยหิวจัดพี่โจกินคนแรกเลย พี่รุธแล้วก็ผม
อ่า โอเคล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวใส่หม้อต้มยำได้เลยค่ะเตรียมไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเอาเนื้อใส่ให้กับต้มยำ
นะครับ
แล้วเราไม่เอาเนื้อใส่ให้กับต้มยำอะ จะทานแต่กระดูกอย่างเดียวเลยเหรอ
เนื้อใส่อะไรพี่จะได้ไม่
เนาะเอาเนื้อใส่ด้วยก็ได้
ครับ
โอเคใส่หม้อเลยค่ะคราวนี้น้ำเดือดแล้วเนาะ
ครับดูนะครับยำยำพี่เล็กตั้งน้ำแล้วน้ำเดือดแล้วก็ใส่ขิงหรือว่าใส่อะไรครับพี่
ใส่ข่าใส่ตะไคร้จ้ะ
อ่าตะไคร้อ่าโอเคใส่หัวปลา
ใส่ปลา
กระดูกไปก่อน
ปลา ใส่กระดูกแล้วก็สุกยาก แล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อใส่
ต้องหั่นไหม
หั่นเนาะ หั่นชิ้น
ไฟน้อยเลย
ทำทำชิ้นใหญ่ๆไปเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่
แค่นี้กระดูก ตอนนี้ยิ่งหาทานยากนะเนี่ยปลา
อืม
เพราะว่าเรือไม่ค่อยออกกันไง
ครับ
น้ำมันจะมา ทอดปลาเนี่ยจ้ะไม่แท้อะ
เรียกพี่เลยใช่ไหม เรียกพี่ทุกคนเลยไหม เรียกทุกคนเลย
นี่แหละมีแค่มีแค่เรียกมีแค่
เอาเรียกแค่
ค่ะ
เป็นพี่ออนนะ
อ่า
ใคร
ไม่ต้องใส่อะไร ไม่ต้องใส่อะไรเราจะมันไอ้นี่อยู่แล้ว
อืม
ผักสลัดเนาะ นี่จะเป็นเครื่องใน
วันนี้ครัวกันนะโอ้โหหน้าตานี่จ้าเลยโอ้โหลองดู อืมครับ จะตัดจะตัด
หืมต้มยำหม้อใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
น้ำเพิ่มอีกนิดนึง เรียบร้อย
รอสุกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงนะ
ได้
อ่าเดี๋ยวรอให้สุกก่อนครับเดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ
ได้เลย
อืม
โอเค เดี๋ยวใส่มะนาวสด เดี๋ยวเราไปยำในถ้วยดีกว่าเนาะถ้าเรายำในหม้อรสมันจะจาง
ได้ครับพี่ ได้ได้พี่
เดี๋ยวเราไปยำในถ้วย
เอาตามพี่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีแบบสั่ง ไม่ไม่สั่งไม่ใช่ อันนี้กินไข่ชุดยาพี่หรือเปล่า
มีแค่ข้าวยังมีป่ะมีแค่ ก็ส่งมาแล้ว
ได้อยู่ อืม รอพี่เล็กหั่นมะนาวมะนาวนี่ใส่อะไรพี่เล็ก
ใส่ต้มยำ
ใส่ต้มยำนะ
ใส่มะนาวสดนี่แหละจะอร่อย
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ไอ้สุกบีบให้
อืม
อืม ก็ อืม
อ่ะนี่ปรุงรสแล้วเมื่อกี้พี่เล็กใส่อะไรบ้างครับ
ใส่รสดีค่ะ
อ่าดีหน่อย
ใส่รสดีไปหน่อยนึง ลองดู แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรุง เครื่องต้มยำข้างนอกเลย
อืม หมายถึงว่านี่คือต้มก่อนเราปรุงทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มันเยอะไงเยอะเลยเห็ดเนาะ
เยอะครับพี่มันเยอะครับ
ใช่
เผ็ด
ไม่ใส่ดีกว่าเนาะไม่เน้นเห็ดเน้นปลา <laughs> เนาะไม่ต้องใส่
ได้ครับปลามันเยอะมาก
อืม
เยอะมาก นี่เลยอีกครึ่งเลยนะ
ใช่ จะทำอะไรดีนั่นน่ะชิ้นนั้นน่ะ
เอาไว้ก่อนก็ได้มั้งพี่ <laughs> เอาพี่เก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกินให้หมด
อ้าวเห็นไหมสุกแล้ว สุกแล้วจ้ะ
นี่มะนาวใส่จาน
โอ้โหเนี่ยเนื้อกรอบมากเลยนะเนี่ย อืมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แล้ว
เลยครับ
จาน ไม่ติดเหรอ เอ๊ะ
โอ้โห เริ่มเหลืองนะ ทอดปลา นี่เป็นปลาที่ตกได้นะครับอันนี้ก็คือปลาที่ตกได้นะครับ มาทอดแล้วแต่เราจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทะเลสดๆอันนี้คือทำน้ำไอ้ปลาหมึกหรือว่าไงพี่
ค่ะ อันนี้น้ำปลาหมึกแล้วก็หั่นมะนาวหั่นอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ราดเลยค่ะ
อืม
อ่าใส่จานนิดนึง
เดี๋ยวพี่
พี่กลัวจะลวกเอ็นเด้นั่นแหละ เพราะพี่จะต้องยกซุ้มออกมา
อ๋อได้ผมออกมาข้างนอกได้พี่ อ่ะผมอยู่ข้างนอก โทษครับ
ซุ้มออกมาแล้วก็ ปึ๊บอ่ะ
ปิดไฟเลยนะ
จ้ะฉันปิดไฟไว้แล้ว
ป๊อป โอเค
อ่ะลองชิมดิว่าออกอะไรบ้าง ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่คิดว่าน่าจะ หวานและ
อร่อยเลยพี่ไม่ต้องหรอกมันสดด้วย
อร่อยแล้วเนาะ
อืม
นี่โอ้โห มิสเตอร์ฮอสเซีย น้ำลายไหลเลยสิท่า
<laughs> โอเค
เห็นไหม
งวดหน้าเขามาแน่พี่ โอ้จานสวยด้วย
ท้าท้า ต้องเอาน้ำนี้ใส่ด้วยนะ ถ้าไม่ใส่เสียดาย เพราะน้ำเนี่ยจะรสชาติ อร่อยมาก เดี๋ยวต้องทานเลยนะคะ ไม่งั้น
พริก ทำได้น่ากินมากๆเลย หมึกสดและปกติซื้อทีที่ไม่ใช่ตัวถูกๆนะ
เอาน้ำไปด้วยเสียดายน้ำ
ครับพี่
ใส่มันนิดนึง นี่ อ่าโอเค อันนี้ชิมแล้วใช่ไหม ชิมดิ เอาให้แบบจี๊ดจ๊าดเลยเข้มข้น ขาดอะไรบ้าง
อืมว่างดีแล้วพี่
โอเคแล้วเนาะ โอเคแล้วก็ราดได้เลยทีนี้
แซ่บแซ่บ
นี่มะนาวแต่งสักนิดนึงจะได้ดูน่าทาน นี่ โอเค เสร็จแล้วค่ะหนึ่งจาน
ว้าว หนึ่งจานครับ หมึกนึ่งมะนาว จากครัวจันทิมารีสอร์ทหนึ่งเมนูเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาปรุง
น่ากินมาก
เรามาปรุงต้มยำ จองไข่นะพี่จองไข่นะ
เอาเลยพี่ พี่เล็กจองไข่แล้ว
พี่จองไข่นะ
พี่เล็กตัก มาข้างนอกเดี๋ยวจะมาปรุง
ใช่เดี๋ยวเราปรุงปรุงข้างนอก
คือเราไม่ใส่เห็ดเลย
ใช่
ปลาล้วนๆเลยเพราะปลาเยอะมาก
ปลาล้วนๆอันนี้เราก็ปรุงค่ะอันนี้มี น้ำมะนาว แล้วก็ผงเผ็ดไม่ให้พี่หน่อย
นี่คือในหม้อไม่ได้ปรุงอะไรเลยจะมาปรุงข้างนอกคือตอนเสิร์ฟไปปรุงหรือว่าพี่ก็คือตอนหรือว่าพี่จะปรุงตอนนี้
นี่แหละค่ะตอนนี้แหละค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะทานกันเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็
อ๋อ โอเคครับพี่ อ่าโอเคเอาเลยพี่
ปรุง ปรุงรสเลยอันนี้น้ำมะนาวค่ะเป็นน้ำมะนาวสดนะคะไม่ต้อง ถ้าเป็นน้ำมะนาวขวดจะไม่อร่อย
อืม
ก็ พริกสด เอาเผ็ดไหมคะหมดเลยเนาะ
เอาเลยพี่
นี่แหละจี๊ดจ๊าดเลย อ้าวอันนี้อันนี้ก็ชิม อ๋อเหรอคะโอเคได้เลย
อะไรพี่พี่อะไรนะ
พริกค่ะพริกพริก ที่ใช้เขาตำไว้ให้
อืม
ก็เดี๋ยวเอา
ครับ
เอาที่ใส่เลย ไม่ใช่หน่อย
เออลืมไปนี่ โหระพา มีแต่ปลาทอดนะครับอันนี้
อืม ชิมก่อนนะ เดี๋ยวใส่ น้ำปลานิดนึง ใส่กะทิหน่อยนึง อ้าวชิมชิมเลย ได้ยัง โอเคไหม ขาดอะไรบ้าง โอ้โหมันมากเลยอะปลาเนาะ
อืม
เปรี้ยวไปป่ะ ใส่เกลืออีกหน่อยไหม
ใส่อ่าใช่ใส่เกลือหน่อยก็ดี
ฮะ
กำลังดีเปรี้ยวดีนะพี่เล็กแต่ว่าขาดเค็มไปหน่อย
เปรี้ยวไป ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่รสดีก็ได้ไม่ต้องเค็มเยอะ
ได้ครับ แต่ผมชอบกินเปรี้ยวนะผมว่ากำลังดีแต่ว่าอ่อนเค็มไปหน่อยแค่นั้นแหละ
อืม น่าจะได้แล้วเนาะ
มันละลายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อ่ะ
ขอเช็คที
ชิมเลย เห็นไหม
รอแล้วพี่
ขอจานรองที่ใบนึง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอตั้งโต๊ะครับกินให้เราละลายกับแม่ทัวร์ครับทัวร์จะที่มารีสอร์ทครับกับเมนูต้มยำปลาสากนะส่งได้วันนี้เลย
เอาก่อน อืม แล้วก็อย่าลืมยังมีปลาทอดอีกนะครับ
นี่อ่ะดูปลาทอดเลย
เห็นไหม
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายรูปบนนั้นโต๊ะอาหารแล้วก็เดี๋ยว เอา มาลงในเฟซต่อนะครับ
ขอกระเทียมเจียวโรยหน่อย
ดู ดูเทสเจียวหน่อยนี่นี่นี่
ค่ะขอกระเทียมเจียว อ้าว ใช่เลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ใช่เลย
ใช้แรงงาน
โอเค เรียบร้อยเสร็จ อ้าวยกไปเลย โอเค
กินไหมกินไหมกินไหมพี่เล็ก
โอเโอเคเรียบร้อยใครสนใจมาทำอาหารที่ครัวจันทิมา
เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญเลยค่ะที่จันทิมารีสอร์ทค่ะ อย่าลองอย่าลืมกดติดตามนะคะ
อืม
จันทิมาทาวเวอร์ค่ะ
น้อย